ครับก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคย ในรายการของเราคือรายการ ดูดวง เราจะทำนายทายทักดวงชะตาราศีของท่านนั้น เราจะอ้างอิงจากตำราของโหราศาสตร์ไทยเป็นหลัก และจะอ้างอิงจากดวงดาวต่างๆเพื่อให้มีความแม่นยำ เกิดขึ้นได้ ในทุกราศี ถ้าหากว่าท่านใดที่เข้ามาฟังกันใหม่ๆ ก็ขอแรงใจ ท่านอย่าลืมกดติดตามกันไว้ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้จัดทำรายการ กันต่อไป จากนี้เรามาดูราศีกันว่าเป็นอย่างไร ในด้านนิสัยใจคอ ชาวราศีกุมนั้น ท่านเป็นคนที่มีนิสัยที่เยือกเย็น และรักความสมัครสามัคคี มีจิตใจกว้างขวาง ชาวราศีกุมนั้นเป็นคนที่ คิดมากแต่พูดน้อย ไม่เคยเอารัดเอาเปรียบใคร มีจิตใจชอบช่วยเหลือผู้อื่น ชาวราศีกุมนั้นภายในช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ จะต้องพิสูจน์ตัวเอง เป็นบางครั้ง บางครั้งท่านเองก็นึกท้อ ไม่อยากทำงาน ไม่อยากจะ กระตือรือร้นเกี่ยวกับในด้านการงาน แต่ก็ผ่านมา ได้ด้วยดีทุกครั้ง แต่ต่อจากนี้ไปชีวิตก็จะกลับมาดีกว่าเดิม จากนี้ต่อไปจะทำอะไรก็จะเจริญ จะมีความสำเร็จจะหยิบจับอะไรก็จะเป็นเงินเป็นทอง จะมีคนคอยสนับสนุนท่าน ท่านก็จะมีรายรับ เข้ามาอยู่เรื่อยๆ แต่ก็จะต้องมีรายจ่าย บ่อยครั้งเปรียบเสมือนกับ เป็นเงาตามตัว ก็ขอให้ท่านระวังในการใช้จ่ายด้วย สำหรับในช่วงนี้ ของชาวราศีกันกุมนั้น ต่อจากนี้ไป เจ้าที่เจ้าทางก็กำลังจะเปิดดวงชะตา ให้ท่าน ได้อยู่ จะได้มีโชคมีลาภ จะได้มี ทั้งวาสนาเข้ามาอีกต่างหาก หากท่านทำบุญ ในช่วงนี้ก็จะดีมาก จะเป็นการเสริมดวงชะตาของชาวราศีกุมนั้น ให้แข็งแกร่งมากขึ้นไปอีก ชาวราศีกุมนั้นภายในช่วงนี้ ดวงการเงินและ ดาวคู่ จะโคจร มีตำแหน่งเกษตรา ในเรือนการเงิน หลังจากวันที่ 15 พฤศจิกายน 2566 คนที่ยังเป็นโสดอยู่ก็จะเจอเนื้อคู่ที่แท้จริง เป็นการรักที่ถาวร ไม่โลเลหรือเจ้าชู้ จะเป็นคนที่ซื่อสัตย์ มั่นคงตลอดไป ถ้าคนที่มีคู่อยู่แล้ว ท่านก็จะมีสมาชิกเพิ่มขึ้นมาอีก จะมีสุขภาพ ที่ดี ชาวราศี กุมนั้น ในช่วงนี้จะทำอะไร ให้ทำได้เลยเพราะว่าดวงดาวการเงินนั้น ดีมาก ชีวิตจะมีความสำเร็จและจะมีความก้าวหน้าต่อไป อนาคตก็จะได้รับทรัพย์ได้จับเงินก้อน นอนตื่นสายใจเป็นสุขทุกข์ไม่มี ทุกท่านที่อยู่ในราศี ตอนนี้ ต่อจากนี้ไปเตรียมรับทรัพย์ได้เต็มที่ สำหรับท่านที่อยู่ในราศีกุมนั้น จะมีความมั่นคงกับอาชีพของ ชาวราศีกุมนั้น ต่อจากนี้ไปก็ขอให้ท่าน มีจิตใจที่เบิกบาน จะทำอะไรก็ขอให้มีความสำเร็จ ถ้าท่านเปิดการค้าขาย ก็ขอให้ขายดิบขายดี มีกิจการที่ก้าวหน้ารุ่งเรือง หากท่านทำงานรับราชการ ก็ขอให้ผู้บังคับบัญชานั้น มีความเมตตาเกื้อกูลเกื้อหนุน มีแก้วแหวนเงินทอง หลั่งไหลเข้ามาหา ร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีมีโชคลาภ มีความรักที่สมหวัง ครอบครัวมีความร่มเย็นเป็นสุข ก็ขอให้ชาวราศีกุมนั้น เป็นที่รักของมนุษย์และเทวดาทุกชั้น ขอให้เปลี่ยนแปลงดวงชะตา จากร้ายให้กลายเป็นดี ภายใน2 เดือนนี้ ให้มีแต่ โชคดีมีโบนัส ที่งดงาม การที่ จะทำอะไรก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองต่อไป ถ้าท่านฟังคลิปนี้กันแล้วเกิดความสบายใจก็ขอให้ทุกท่าน พิมพ์คำว่าสาธุสาธุสาธุ ลงในช่องนี้ ก็จะทำให้ท่านนั้นมีพลังจิตเกิดขึ้นอย่างแรง เกิดแสงสว่าง ด้วยบุญบารมี ที่ทำมาจะช่วยค้ำจุนเกื้อหนุนตลอดไป อย่าลืมกดติดตามเราไว้ เราจะได้มาเจอกันในคลิปใหม่ต่อไปครับ